ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่ช่อง SunnyDay เองจ้ากับช่อง กับเกม The Seven Sin Daily หรือ 7 บาปนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยช่องเราก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับสายฟาร์มที่โหดจัดๆนะครับหน้าหลายๆคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับ พอเดาออก นั่นก็คือ ฮาวเซอร์ แดงนั่นเองนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฮาวเซอร์นั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครสายฟาร์มที่ค่อนข้างเก่งและเก่งสุดๆอ่ะเก่งชิบหายนะพูดได้คำเดียวฮะ ผู้คนบอกเลยว่าทุก ID ควรมีนะครับ ถ้าใครจะใช้ฟาร์มแล้วก็นะฮะทางด้าน skill เรามาดูกันบ้างนะครับ ทางด้าน skill นะฮะก็จะมี3 skill นะครับ skill ทุก skill บอกเลยว่าเป็น skill โจมตีหมู่นั่นเองโจมตีทุกตัวนะครับ ก็มาที่ skill แรกนะครับพายุ หอกพายุนะครับผมสร้างความเสียหาย 100% นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดเจาะเกราะ3เท่านะครับผมพูดเลยนะเจาะเกราะ3เท่า โดนไปทีนี้ขี้แตกบอกเลยนะฮะสำหรับ skill นี้เนี่ยผม นะฮะแล้วขั้น3นี่เท่าไหร่นะ250นะฮะแรงมากนะครับ สำหรับ skill 2นะครับจะเป็น อภินิหารไซโคลนนะครับผมทำการโจมตี 100% นะที่เลเวล1นะครับและได้ความสามารถสะบั้นนะครับก็คือเพิ่มอัตรา critical 2เท่า ก็บอกได้เลยว่า skill นี้เนี่ยเวลาออกใช้งานนี่บอกเลยว่า critical มาแน่นอนครับไม่มีดอกไหนที่ critical ไม่มานะครับก็ความเสียหายเท่ากับ skill แรกเลยนะครับคือขั้นแรกถึง100นะครับขั้น2ไปขั้น3ก็คือ250นะครับผม สำหรับ ultimate skill หรือ skill ที่3นะครับผมก็จะเป็นทอร์นาโดเหินฟ้านะครับมีอยู่2อันนะแค่มี2อันก็คือ ประสานวิชานะครับปราสาทมังกรสายฟ้านะฮะกับอภินิหารสายฟ้านะอันแรกเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 350% นะครับแก่ศัตรูทุกตัวนะครับลด rank skill และลดเกจท่าไม้ตายตามจำนวน rank skill นะครับก็คือจะอธิบายว่าคือถ้าอีกฝั่งเนี่ยครับมีการที่เป็น rank 2 rank 3อยู่เงี้ยแล้วเราใช้ skill นี้ปุ๊บเกจท่าไม้ตายก็จะลดลงด้วยนะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปปุ๊บแล้วเขาไม่มี เขาเรียกว่า rank skill หรือมีแต่ skill ที่เป็นดาวเดียวหมดเลยก็จะไม่ได้ลดเกจท่าไม้ตายนั่นเองครับสำหรับ skill ที่มีการประสานกับกิลทันเดอร์นะครับก็จะเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50% เป็น 400% นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าเอาไปเชื่อมกับคิดว่ากิลทันเดอร์ แดงอะไรอย่างนี้นะครับพวกกิลทันเดอร์ฟ้าก็จะดีนะครับเวลาเราใช้ตีก็จะแรงขึ้นนะแต่ผมแนะนำว่าใช้ประสานกับ ไอจาดิโก้มั้งเพิ่มพลังโจมตีก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของเอกลักษณ์นั่นเองนะครับเอกลักษณ์ของเฮาเซอร์ก็จะเป็นจิตวิญญาณของผู้นำนั่นเองครับเพิ่ม status ให้กับเผ่า มนุษย์นะครับ 8% ถือว่าเป็นตัวที่ยืนคู่เป็นเผ่ามนุษย์ได้ดีมากนะครับยืนกับไอเจริโก้อ่ะไอเจริโก้เขียวนี่บอกเลยว่าตบยับยับบอกเลยตบยับยับเลยสำหรับ เฮาเซอร์นะครับก็สำหรับเฮาเซอร์นะฮะเหมาะกับดันประเภทไหนบ้างนะฮะก็จะเป็นดันพวกการฟาร์มนะครับฟาร์มพวกวิวัฒนาการพวกอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับก็จะมีอันแรกก็จะเป็นหอคอยโซกาเลสนั่นเองนะครับ อันแรกเลยนะหอคอยโซกาเลสนะครับก็จะเป็นพวกดันเสริมอะไรพวกนี้นะกิจกรรมนะฮะแล้วก็ดันทองต่างๆนะฮะ ก็แนะนำนะที่ฟาร์มเสริมพลังงานนะฮะก็จะแนะนำเป็นสีเขียวนะครับเพราะ ทางด้านเฮาเซอร์เป็นสีแดงนะครับชนะทางกันเองนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นพวกดันอีเวนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะดันอีเวนต์ กดลงเตรียมครับผม ดันอีเวนต์ตอนนี้นะที่สามารถเอาเฮาเซอร์ไปจัดการฟาร์มได้อย่างรวดเร็วนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะฮะ เพื่อชัยชนะนะครับแล้วก็แผนย้ายบ้านนะครับของไฮเซนนะครับ กฎเกณฑ์แห่งบาปนะครับกระเป๋าเงินของฮอกนะครับผมสามารถเอาไปฟาร์มได้นะฮะอันแรกก็จะเป็นฟาร์มพวกอาหารนะครับผมอันที่2เป็นฟาร์มยาวิวัฒนาการนะครับอันที่4นี้ก็จะเป็นยาเพิ่มรองเท้าตรงนี้นะครับอันที่5จะเป็นฟาร์มเงินเดี๋ยวผมลงฟาร์มเงินให้ดูแล้วกันสำหรับกระเป๋าของฮอกเนาะ ผมเหลืออยู่ครั้งหนึ่งพอดีนะครับแล้วเราลงครบเนี่ยเราได้เพชรด้วยนะ ก็ถือว่าดีนะใช้ในสำหรับการฟาร์มเพชรอีเวนต์ตอนนี้นะครับเหลือประมาณ9วันรีบๆไปลงกันนะทุกคนเอาเฮาเซอร์มาตบมาบอกเลยว่า ของจริงนะครับของจริงสุดนะฮะ มาดูกันนะครับ ก็บอกเลยว่าแนะนำว่าเฮาเซอร์ครับทุกคน ผมเชียร์เฮาเซอร์นะแนะนำให้ทำกันนะครับ มาดูด้านเฮาเซอร์ครับ ปึ๊บมา skill เฮาเซอร์มาอย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นท่าที่ อัตรา critical เพิ่ม2เท่าอย่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องมีการมีศพหรือเปล่า ดูซิ damage จะไปโดนเท่าไหร่นะครับผม ปรับอันแรกครับ 23,000 ครับ 28,000 ได้เกือบตายหมดเลยนะฮะ พูดได้คำเดียวฮะเฮาเซอร์ครับผม <laughs> ก็ผมใช้คู่กับไอตัวที่มันใช้หอกที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ผมจำชื่อไม่ได้ว่า ไออะไรนะกีซ่าใช่ไหมกีซ่ากีซ่านะครับ ก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีมาอีก280ค่อนข้างดีเลยนะครับที่เป็น SSR นะทุกคน โอเค นี่คือเฮาเซอร์นะเฮาเซอร์เมื่อกี้นี่เป่าทีเดียวนี่คือจะหมดแล้วนะคือถ้าใครปั้นดีๆกว่านี้ก็คืออาจจะนัดเดียวจอดอันนี้คือดันระดับยากสุดนะครับ60,000 64,000นะ มาครับแต่เฮาเซอร์ยังไม่มี ulti เนาะ ก็เดี๋ยวเก็บเกรด ulti ให้เขาหน่อยนะครับ ไป นี่นะครับ18,000เข้าไป สับ จึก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  เอาบานตัวไปอีกหนึ่งทีนะฮะ Turn นี้เรามี อ้าวเรามี ulti สองอันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจัดการด้วย skill ของฮาวเซอร์เลยแล้วกันนะฮะไปครับเฮอริเคนนะครับผม และจบด้วย skill ของ เดดีไลออนนะครับมาดูท่าไม้ตายกันหน่อยฮะว่าสวยงามขนาดไหน
飛ぶような感覚でいけるぜ。
นี่อภินิหารทอร์นาโด
ライジングトルネード。
ไหลชิงโทเนโดเรียบร้อยโอ้โหตายกันเลยทีเดียวนะฮะในหนัดเดียวเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ ซันฟลาเวอร์แต่อย่างใดพูดได้คำเดียว
面白かったぜ。
ทำเถอะครับทุกคนตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮาวเซอร์สามารถยังแลกได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่า สามารถไปหาแลกได้ในร้านค้าเหรียญ อัศวินนั่นเองนะครับก็จะมีให้แลกนะฮะสำหรับคนที่ต้องการฮาวเซอร์นะฮะอันนี้ผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ร้านค้าเหรียญนะฮะ ก็จะมีฮาวเซอร์ให้แลกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับมันจะมีฮาวเซอร์ตรงนี้ให้แลกนะครับสำหรับอาทิตย์หนึ่งนี่ครับแต่ตอนนี้น่าจะใกล้หมดแล้วแหละนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ให้แลกนะครับ30เหรียญทองก็เอามาแลกกันได้นะครับสำหรับฮาวเซอร์แดงนะฮะพูดได้คำเดียวว่า ควรมีเด้อนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ฮะกับการรีวิวตัวละครฮาวเซอร์นะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฮาวเซอร์แดงนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะครับช่อง SunnyDay เองจ้าแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมกับเกม The Seven Deadly Sins 7 บาปของเราเองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ